สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม TMB ครับ เราทำการศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ขัดเงาทองเหลือง Brass Polishing Product ครับ โดยจุดเริ่มต้นของโครงงานเรานะครับ เริ่มต้นมาจากการที่ในปัจจุบันนะครับ ผลิตภัณฑ์ขัดเงาทองเหลืองที่มีอยู่ในท้องตลาดมีราคาสูงนะครับ เราจึงมีความคิดริเริ่มที่อยากจะพัฒนา สูตรของผลิตภัณฑ์ขัดเงาเป็นของเราเอง โดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์สารขัดเงาที่มีราคาถูกลงนะครับ และศึกษาประสิทธิภาพของสารขัดเงาครับ โดยก่อนที่เราจะดำเนินงานนะครับ เราได้ทำการศึกษาข้อมูลที่สำคัญในการ ดำเนินการศึกษาค้นคว้าครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็คือ อาทิเช่นนะครับ มุมตกกระทบและมุมสะท้อนและการวัดค่าความส่องสว่าง เพื่อใช้ในการวัดความเงาของทองเหลืองครับ และศึกษาสูตรของผลิตภัณฑ์ขัดเงาทองเหลืองที่มีอยู่แล้วในท้องตลาด เพื่อนำมาพัฒนาสูตรของกลุ่มเราเองครับ
ต่อมานะครับ เราจะมาดูวิธีการ ผลิตสารขัดเงาทองเหลือง TMB ของเรานะครับ โดยเราจะมีอุปกรณ์ ในการเตรียมทั้งหมด 3 อย่างนะครับ คือ 1 ซิงค์ออกไซด์นะครับ 2 แอมโมเนีย 75 เอ้ย 25 27%นะครับ 3 น้ำมันก๊าซนะครับ แล้วเราก็จะมีวัสดุอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะใช้ในการ ทำสารนะครับ คือ 1 บีกเกอร์นะครับ 2 แท่งแก้วคนสารนะครับ 3 บรรจุภัณฑ์นะครับ โดยวิธีการทำสารของเรานะครับ ต้องเริ่มจากการนำ ซิงค์ออกไซด์นะครับ มา ใส่ลงไปในบีกเกอร์นะครับ ปริมาณ 35 มิลลิลิตรนะครับ ใส่เลย นะครับ เราจะนำแอมโมเนีย 27% นะครับ ปริมาณ 20 มิลลิลิตรนะครับ ใส่ลงไปในบีกเกอร์นะครับ ใส่เลย และสุดท้ายนะครับ เราก็จะใส่น้ำมันก๊าซลงไปนะครับ ปริมาณ 30 มิลลิลิตรนะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่เลย หลังจากที่เรานำส่วนผสมทั้ง3อย่างของเราใส่ลงไปในบีกเกอร์แล้วนะครับ เราก็จะนำแท่งแก้วคนสารนะครับ มาคนนะครับ โอมคาเมตพรุชคาเมตพลัส และเราก็จะได้สารขัดเงาของเรานะครับ พอเราได้มาแล้วนะครับ เราก็จะนำมาใส่ใน บรรจุภัณฑ์ของเรานะครับ ใส่เลย
จากนั้นก็จะเข้าสู่วิธีการทดสอบประสิทธิภาพนะครับ โดยการทดสอบประสิทธิภาพของเรา เราจะทดสอบประสิทธิภาพของสารขัดเงาทองเหลือง TMB และทดสอบเปรียบเทียบกับสารขัดเงาวีนอนครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดสอบประสิทธิภาพก็จะมีสารขัดเงาทองเหลือง TMB สารขัดเงาทองเหลืองวีนอน และ ท่อทองเหลืองนะครับ แล้วก็หัวเข็มขัดทองเหลือง วิธีการทดสอบนะครับ เราจะ ใช้ ท่อทองเหลืองและหัวเข็มขัดทองเหลืองที่ยังไม่ได้ขัดเงานะครับ มาวางไว้ในที่ที่ มีความมืดนะครับ เพื่อไม่ให้ป้องกันไม่ให้แสงภายนอกเข้าไปรบกวนนะครับ และยิงเลเซอร์ไปโดยให้มุมตกกระทบของแสงตกไปที่ท่อทองเหลืองหรือหัวเข็มขัดทองเหลืองนะครับ และให้มุมสะท้อนสะท้อนขึ้นไปที่ เครื่องวัดค่าความส่องสว่าง โดยในที่นี้เราใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือครับ และเมื่อเราวัดค่าความส่องสว่างออกมาเรียบร้อยแล้ว บันทึกผล จากนั้นเราจะนำท่อทองเหลืองและหัวเข็มขัดทองเหลืองที่วัดค่าความส่องสว่างแล้ว มาแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ โดยส่วนหนึ่งเราจะใช้ทดสอบกับ TMB อีกส่วนหนึ่งเราใช้ทดสอบกับ วีนอนครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำน้ำยาขัดเงาทองเหลืองวีนอนมาทาลงบน ท่อทองเหลืองและขัดจนขึ้นเงานะครับ แล้วก็นำไปวัดค่าความส่องสว่างด้วยวิธีเดิมครับ หลังจากนั้นก็จะนำไปทดสอบกับ วีนอนครับ แล้วก็วัดค่าความส่องสว่างด้วยวิธีเดิม แล้วก็เมื่อดำเนินการทั้งหมดเสร็จสิ้นจะได้ผลการดำเนินงานดังนี้ครับ
ผลการดำเนินงานนะครับ จากกราฟจะเห็นได้ว่าท่อทองเหลืองกับหัวเข็มขัดที่ขัดด้วยวีนอนกับ TMB นะครับ จะมีค่าความส่องสว่างมากกว่า ท่อทองเหลืองกับหัวเข็มขัดที่ยังไม่ได้ขัดครับ แต่ครับ เราจะเห็นได้ว่า ท่อทองเหลืองกับหัวเข็มขัดที่ขัดด้วยวีนอนนะครับ แต่มีค่าความส่องสว่างมากกว่าน้ำยาท่อทองเหลืองกับหัวเข็มขัดที่ขัดด้วยน้ำยา TMB ครับ เราจึงสรุปได้ว่า สารขัดเงาTMB ที่เราผลิตขึ้นมานะครับ สามารถขัดให้ ท่อทองเหลืองกับหัวเข็มขัดที่ยังไม่มีการ ที่ยังไม่ได้ขัดเงาเงาขึ้นได้ครับ แต่ประสิทธิภาพที่ได้ก็คือยังด้อยกว่า น้ำยาขัดเงาทองเหลืองวีนอนครับ โดยมีประสิทธิภาพเป็น 81.81% ของวีนอนครับ
ข้อเสนอแนะนะครับ สำหรับผู้ที่จะใช้ศึกษาและพัฒนาต่อนะครับ มีอยู่ 2 ข้อด้วยกันนะครับ คือ 1. เราควรจะพัฒนาสูตรของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ และ 2 นะครับ เราควรที่จะ ทำการทดลองกับวัสดุเดิมหลาย ๆ ครั้ง เพื่อที่จะได้ผลการทดลองที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ครับ